Hey, hey, going out, leave your boyfriend home today. I say, take you out, dress up, you look so fine today. Girlfriend, come on and listen. Girlfriend, come on, you're lovely. Girlfriend, come on, we're dancing. We are going out today. Hey, hey, going out. Hey, hey, take you out. I say, going out, dress up, you look so fine today. Hey, hey, going out. Hey, hey.
สวัสดีแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่เดินเล่นอยู่บริเวณสีลมนะคะ แล้วก็อยู่บริเวณหน้าอาคารยูไนเต็ดเซ็นเตอร์ด้วยค่ะ อยู่กับโอปอนะคะ วันนี้เราจะมาร่วมพิสูจน์กันกับ ZA Killer Volume Mascara นะคะ มาร่วมพิสูจน์ความหนาเด้งแล้วก็สะกดทุกสายตากันนะคะ เตรียมปรบมือให้กับความหนาเด้งตัวจริงเสียงจริงกับ ZA Girl Gang ค่ะ
Come on, you're lovely. Girlfriend, come on, we're dancing. We are going out today. Hey, hey, going out. Hey, hey, take you out. I say, going out, dress up, you look so fine today. Hey, hey, going out. Hey, hey, take you out. I say, going out, dress up, you look so fine today. Make my day shine. Make my day shine. Hey, hey.
เดี๋ยววันนี้เรามาดูการแต่งตา
ค่ะ
ช่วยปัด Mascara วิธีการปัดอย่างถูกต้องดีกว่านะคะ
ได้เลยค่ะค่ะ
ทำไม Mascara ของเราอะค่ะ ZA Killer Volume Mascara ถึงทำให้เราดูหนาเด้งขึ้นมา
ประเด็นเลยอันแรกเนี่ยคือหัวแปรงจัมโบ้ไซส์พิเศษนะคะแล้วก็ด้วยความที่หัวแปรงเนี่ยมันมีความละเอียดสูง
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เวลาเราปัดขนตาออกมาแล้วไม่เป็นก้อนไม่จับตัวกันเป็นแพ
ค่ะ
นะคะอีกอย่างหนึ่งขนตาเนี่ยดูดซับ
พอ
Mascara ได้ดีมาก สุดๆใช
เพราะว่าหัวแปรงเราใหญ่ไงคะแล้วละเอียด่มากแล้วก็เลยดูดซึมเนื้อ liquid ได้
ค่ะ
แล้วก็แทรกเข้าไปมันทำให้ขนตาเราหนาเด้งแบบเรียงเส้นแล้วไม่เป็นก้อนด้วยนะคะ
ถูกค่ะ
Mascara เราเนื้อ liquid ของเราเนาะเป็นเทคโนโลยีใหม่ค่ะเขาเรียกว่า extra volume หรือว่า
มองบนนี้
volume curve formula ดังนั้นเนื้อสัมผัสก็จะเรียบ
โอเค
แล้วก็ทำให้ขนตาเราเรียงเส้น แล้วก็ไม่เป็นคราบด้วย เท่านี้
แค่นี้เองค่ะ
ดวงตาคุณก็จะสวยเด้งแล้วก็ทนทานแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
เรามีสาวๆ คอยยืนแจกกับ ZA นะคะ Killer Volume Mascara ของเรา หนาเด้งสะกดทุกสายตา ใครอยากได้กลับไปลองใช้บ้างคะ ยกมือให้โอปอเลยเดี๋ยวโอปอเดินแจกค่ะ
Fine today.
Girlfriend, come on and listen. Girlfriend, come on, you're lovely. Girlfriend, come on, we're dancing. We are going out today. Hey, hey, going out. Hey, hey, take you out. I say going out, dress up, you look so fine today. Hey, hey, going out. Hey, hey, take you out. I say going out, dress up, you look so fine today. Make my day shine. Make
ขอเสียงปรบมือกับสามสาวสวยของเราค่ะสามลุคสามสไตล์กับคุณโบวี่ค่ะ คุณเกรซ-กาญจน์เกล้าและน้องใหม่-ดาวิกาค่ะ เป็นยังไงบ้างคะปัดขนตาเด้งๆแล้วไปวนอยู่ในสีลม
ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนหรือว่าชื้นขนาดไหนนะคะ ก็ปัดด้วย Mascara ZA ก็อยู่ค่ะ
อยู่เนาะเพราะขนตาน้องเขายังเด้งอยู่จริงๆนะคะ
ใช่
ทุกๆคนเนี่ยจะได้เห็นขนตาชัดๆ ไกลๆว่าหนาเด้งสะกดทุกสายตาจริงๆค่ะ
จริง
จุดสำคัญก็คือแปรงค่ะ แปรงของเราเนี่ยสามารถดูดซึม
ค่ะ
Mascara ได้ถึง 170% ค่ะทำให้เวลาปัดเนี่ย
ใช่
Mascara จะติดกับขนตาเราได้มากขึ้นมากขึ้นทุกครั้งที่เราปัดไปเนี่ยขนตาเราก็จะหนาขึ้นตอบโจทย์ของทั้งพี่โบวีแล้วก็พี่เกรซเลย
Hey, hey, going out, leave your boyfriend home today. I say, take you out, dress up, you look so fine today. Girlfriend, come on and listen. Girlfriend, come on, you're lovely. Girlfriend, come on, we're dancing. We are going out today. Hey, hey, going out. Hey, hey, take you out. I say, going out, dress up, you look so fine today. Hey, hey, going out. Hey, hey, take you out. I say, going out, dress up, you look so fine today. Make my day shine. Make my day shine.